สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นำเสนอข้าวผัดแหนมค่ะ บายลัคนาสีผุดผ่อง นำแหนมผัดกับไข่แล้วก็ผักคะน้ามะเขือเทศนะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่ซอสน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดจนข้าวนี่เข้ากับเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ข้าวนี่ควรใช้ข้าวที่แช่ตู้เย็นไว้1คืนค่ะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้ข้าวเละเวลาผัดนะคะ เครื่องเราเติมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมอีกในขณะที่ผัด เครื่องที่เติมก็จะประกอบด้วยซอสน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็มะนาวนี่อาจจะมาบีบตอนที่เราก่อนจะทานก็ได้ ลองทำทานกันดูนะคะ ข้าวผัดแหนม เมนูง่ายๆ ทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ข้าวผัดแหนมบายลัคนาสีผุดผ่อง ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ